นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ว้ายเป็นยังไงเนาะคนดังวันนี้นำหาโตกันยากเลยค่ะ พี่น้องเอ้ยแ
แม่กิบ
ม่กิจนะคะบ้านอ้อมก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะเป็นยังไงเนาะมาซุ่มเขาลูกสาวบ่มื้อนี้คือมา
จ้า มาเยี่ยมยามลูกสาว
ค่ะ
โดนแล้วบ่ได้มา
แอดว่าแต่พัดย่างหันนี่รู้สึกว่าไปหาบ้านยามใดบ่อยู่จักเทื่อเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้า
มื้อนั้นก็ได้โทรสัมภาษณ์เอาได้เสียงดีใจน้ำลูกน้ำเต้าแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า ดีใจแล้วเลี้ยงว่างกับใกล้ทีนได้อยู่ได้พักได้เศร้าได้แล้ว
อืมค่ะ
ดีใจน้ำลูกน้ำเต้าอยู่
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบุญสัมพันธ์กันนะคะพี่น้องเด้อซึ่งคุณแม่เพิ่นก็ได้มากินยาสมุนไพรน้ำน้องหนูดีเนาะค่ะ กลับไปคุณแม่ก็ย่างได้คุณแม่ก็ ขาก็สุขภาพก็แข็งแรงกว่าเก่าเนาะค่ะ
จ้า
ก็จากเดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่ไม้กระเทาเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อก็ถือว่าดีใจน้ำคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้แอดได้ข่าวว่าคุณแม่เพิ่นมาเยี่ยมมายามน้องหนูดีเนาะค่ะ แอดก็เลย ขออนุญาตบาดคำเนาะค่ะ ถามข่าวคุณแม่กับหนูดีเนาะค่ะหนูดียิ้มแน่ค่ะหน่อย
เธอยิ้มแล้วดีจังเลยจ้า
เอ้ ยส่งตึงเครียดเลยแม่สถานการณ์ก็ตึงเครียดเลยเนี่ย
<laughs>
เอามื้อนี้มีเลขฮานอยบ่มื้อนี้เอา แล้วแม่
มีหน้าน้อยบ่เนาะมื้อนี้เนาะน้องหนูดี
โอ้แต่งคันหาสุไปแต่งคันหาขอฮานอยฝากเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ
แม่กับเฮโตมานอนนำกันเบิ่งหนังนำกันบ่
ฮะ โอ้ยมื้อนี้จำได้ลูกมีเวลาแค่10กว่านาทีนึงแน่นี่นะแม่พรกับแม่แหม่มน่ะ
หนูว่าก็มาเบิ่งหนังนำกันใส่หนังอยู่ตอนแรกนี่
เดี๋ยวคันไปเฮ็ดธุระตรงนี้แล้วค่ะ บ่ค่ำก็สิกลับมาหาแต่ถ้าค่ำก็เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่า เวลาเฮาไปหันมานี่คันสิโยหนีจากครูบาอาจารย์มันก็โยลำบากแล้วเฮาต้องเตรียมการไว้ก่อนในเรื่องเถอะ
จ้ะ
เนาะ
นี่อันนี้คอโตมาอันบ่
ค่ะ
ขอตัวมาเลยฟ้าวหลาย
ขอเวลา20 นาทีว่าซั่น
ขอเวลา 20นาทีเด้อว่าซั่นว่าขอสิจวดให้ว่าไปได้สายจวดได้เด้อแม่
อ่า อ่า
อันมื้อนึงเขาว่าเจ้าถามเนาะว่าเอ็ดว่ามื้อนึงข่อยเจ้าคืออยู่ปูอือลืออยู่ท่านในดนเจ้าคือไปสอดถาดพนมเราซั่นว่าจักสายจวดบ่ซั่นเนาะว่าสายจวดยัน FC นี่ล่ะอยากได้ตัวดีตัวเด่น
เอาก็ยังมาแม่เบิ่ง มื้อนึงก็สดอยู่บ้านแม่บ้านนี้กลับมามาอยู่พี่แล้ว <laughs> มื้อเดียวกันละ
น้ำมันเดือนละ20,000ก็บ่อยู่แม่เอ้ยค่าน้ำมันเดี๋ยวนี้แห้งจังแม่เดี๋ยวนี้น้ำมันหลาย
แม่นอยู่
น้ำมันลิตรนะว่าสิ 35 บาทแล้ว
จังว่า
อ่า
ก็ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะแม่เนาะก็
จ้า
ที่คนพี่น้องญาติธรรมเนาะค่ะเว้าง่ายๆพี่น้องป้องปายนี่ล่ะค่ะมาซอย น้องเพิ่นเนาะค่ะผู้ที่เพิ่นกตัญญูตั้ง
ดอกไม้อยู่พี่ก็มี
ตายายเนาะค่ะอยู่พี่ก็มีได้ลูกสัวในถุงพี่เยอะแยะดอกไม้
นี่ล่ะพี่น้อง FC ค่ะแม่จิตได้แข้งไม้กันเท่าเข้าป่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะย่างได้
ค่ะ ค่ะ
ดีแล้วพี่น้องค่ะ
เพิ่นก็มากินสมุนไพรนี่แหละเนาะ
ค่ะ
อยากกินสมุนไพรเนาะค่ะน้ำน้องเพิ่นเนาะค่ะ สมุนไพรเป็นสมุนไพรส่วนตัวเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้ไปเอาของผู้ใดมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อสมุนไพรส่วนตัวเนาะค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะค่ะ วันนี้แบบสไตล์ธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะเห็นคุณแม่คิดมาแอดกาเลยมาถือโอกาสมาเยี่ยมมายามแม่เพิ่นพร้อมเพราะว่าปกติไปบ้านก็บ่เห็นค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหาตัวยากเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแต่พัดเพิ่นย่างหันนี่รู้สึกว่าบ้านบ่อยู่ติดเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าไปถามอยู่หั่นก็มีแต่ผู้รู้จักเบิดได้ล่ะแม่
จ้า
ไปถามบ่ว่าสิเป็นพ่อจำว่าหยังก็รู้จักแม่เบิดที่เบิดเปเลอล่ะรู้จัก
จ้า จักอยู่แม่ของบ่ได้อยู่บ้านมันยาก
ค่ะ
แล่นเขาอุดรหาหลาน
อืม คือจังซ่องลงโตกว่าเก่าบ่แม่
จักแล้วล่ะ
คือมันไปดูมาดูก็เลยจอยกว่าเก่าเนาะแม่เนาะ
<laughs> ให้ลงให้จอยแน่
ค่ะแต่ผ้าถอยผ้าอะไรก็เลยสิ
จะว่าแม่อันนั้นอยู่สันท่อพรพระรวยเนี่ยโอ้ยว่าซั่น
เออ
สิให้จอยลงบ่มีมีแต่จอยขึ้นจอยขึ้นว่าซั่นเว้า
เออแม่นแม่นแม่แม่นแม่นไปไสก็โอ้ยแนวใดแซ่บๆผู้เฒ่าวัดใดเพิ่นใจดีเพิ่นก็หาแต่แนวแซ่บๆได้กิ่งไปแล้วค่ะ มันก็เป็นจังไดแม่ผู้เฒ่าบ้านเฮามานำกันนำจักคนนี่มาสองคนสอง
มา
มาสี่ห้าคนพี่น้อง
หาคนมีแต่พี่แต่น้อง
เขาเจ้าเมื่อนี่จากว่าติ
บ่เพิ่นนอนอยู่หุ่น
บ่
โอ้
ผู้หนึ่งนอนอยู่พุ่น
โอ้
โอ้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 ค่ะ
สองคนนอน บ่ได้เอาหมู่มานำ
อืมอืม
มาเพิ่นบ่ทันเปิดวัดหมู่สิมาหลายโพด
หลายโพดหมู่สิมาก็ได้ของเว้ามานำย่าน อันนั้น
อืม
คันมาหกล้อหนึ่งก็บ่เบิด
คือว่าล่ะ
โอ้คันมาค่ะเนาะแม่เนาะ
อืม
เอาค่ะใจเย็นๆเนาะแม่เนาะค่ะ
เวลาให้ลูกเปิดเป็นทางการพุ่นละค่อยสิพาหมู่มาหลาย
เออ ค่ะผู้ใดอยากอันกินสมุนไพรดีก็รออีกสักพักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
เพราะว่าน้องเพิ่นก็คือว่าบางคนก็คอมเมนต์มาเนาะแม่ว่า อยากให้น้องหนูดีเปิดรักษาเหมือนเดิมว่าซั่นบ่ว่าน้องบ่ได้รักษาหยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้เป็นแพทย์เป็นหมอเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ให้เข้าใจในจุดนี้เนาะค่ะน้องเพิ่นก็แค่ ปรึกษาส่วนตัวได้เนาะแม่เนาะค่ะปรึกษาส่วนตัวเนาะค่ะมีหยังก็อันใดพอไขปัญหาใดเพิ่นก็ไขซอยไขแก้เนาะค่ะ
จ้าจ้า
อันสมุนไพรส่วนตัวเพิ่นนั่นมันก็เป็นของเพิ่นดอกค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็
จ้า
อืม
ถ้าเฮาเชื่อเฮาศรัทธาเฮาก็ค่อยมา
ของเฮาอยู่นี่โอ้
ขอกินน้ำเพิ่นเนาะแม่เนาะค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะเป็นสมุนไพรส่วนตัวเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้เป็นยาเป็นหวานแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นสมุนไพรส่วนตัวเด้อค่ะบ่ส่วนตัวจั่งใดออกมาเองมันบ่แม่
<laughs>
แล้วก็สำคัญออกมาเอง ค่ะถ้ามื้อใดเพิ่นคลอด มื้อใดเพิ่นหยังนี่ต่อไปนี่สิได้ไป เชิญคุณหมอเพิ่นเด้อค่ะมาทำคลอดบัดนี้ ให้มันเพิ่นคลอดเพิ่นหยังเนาะคันน้องถึงเพิ่นมีเพิ่นสิมีฤกษ์งามยามดีเด้แม่เป็นวันสำคัญถ้าเพิ่นมีทางหน้าแต่ว่าสิบ่รู้ว่าสิคลอดหรือบ่คลอดอันนี้แอดทันได้การันตีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าถ้ามีอีกเทื่อนึงก็สิไป
จ้า
เชิญคุณหมอพุ่นล่ะมาทำคลอดเองเนาะแม่เนาะให้เขาเจ้าประจักษ์ตามที่ว่าปู่แก้วเพิ่นบอกไว้หั้นนะว่าถ้าน้องหนูดีคลอดอีหยังก็ให้ไปเชิญ หมอเชิญหยังมาเพราะว่าโรงพยาบาลเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทำคลอดแบบนี้นะ เฮาก็ โสลงทุนซะจักหน่อย ให้คุณหมอมาทำคลอดอีก เนาะซั่นตัวแม่นบ่เนาะแม่เนาะก็สิประจักษ์แก่สายตาแม่นบ่
จ้า จ้า
ว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะ ก็สิคลายไข้ หายข้องใจ
จ้
บัดนี้ทางปู่แก้วเพิ่นบอกว่าให้เปิดเลยว่าซั่นว่าบ่ต้องเอาผ้ามาปิดช่องงอสิแงะไว้จังซั่นเพิ่นว่า เปิดเลยว่าซั่นว่าปู่แก้วไปหาปู่แก้วมื้อนั้นให้คือจัง4หมอแหม คุณหมอ
แต่เฉพาะคุณหมอ
กับคุณแม่แหม3-4คนเขาเจ้าแหมแค่ว่าขอคำยืนยันจากเขาเจ้าจากคุณหมอว่าได้ทำคลอดจริงบ่แล้วเห็นอีหลีบ่จังซี่นะ บ่แม่นว่าเฮาสิได้ถ่ายทอดเด้เฮาก็เบิดสิทธิ์ดิบ่ได้หวังว่าสิได้ถ่ายดิก็คือว่าให้คุณหมอ เพิ่นมาทำคลอดเอง แล้วก็ให้เพิ่นเซ็นว่าเพิ่นทำคลอด สั่นนะปู่แก้วบอกนะ
อืม
บ่แม่นว่าเฮาสิไปถ่ายเฮาก็เบิดสิทธิ์อย่าคิดแม่มพาโชคเฮาก็บ่ได้ถ่ายเข้าใจว่าให้คุณหมอ
ว่ามันสิไปไทยกันเนาะมันก็บ่ได้ล่ะ
บ่แล้ว ว่าแล้วก็เสียคุณแม่ แล้วก็คุณหมอ 3-4 คนเขาเจ้าให้เปิดเบิ่งเลยว่ามันออกมาแบบใด ว่าไปจังไดมาจังไดจังซี่นะคือว่าปู่ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันเปิดเผยไปเลย มื้อทางหน้าคนก็สิบ่ได้ครหาได้
แม่นอยู่แม่นอยู่เพิ่นก็ว่าบ่ตรงบ่ตัวเพิ่นว่านั่นว่านี่
เพิ่นว่าน่ะ
คนก็ได้
ให้คุณหมอมายืนยันเพิ่นได้เนี่ยพี่แหม่มมันบ่ได้ว่าให้ทำคลอดนี่ซ้ำคลอดประมาณ
อืม
3-4 คนคุณหมอแล้วก็คุณแม่จัก 2-3 คน ให้เขาเจ้าทำคลอดในห้องคลอดแล้วเขาเจ้ามายืนยันกับเฮาได้บัดนี้พี่แหม่ม แต่ว่าให้ว่าบ่เอาผ้าปิดเอาผ้าบังก็คือว่าให้โล่งโจ้งเลยถ้าไปสำหรับคุณหมอนะบ่แม่นสำหรับเฮาเด้อแม่นบ่โชคอย่าหลงก็จังซั่นล่ะคุณแม่ก็เพราะว่า
อืม
ปู่ว่ามันค่อยคนเขาละหาบ่ได้
จ้าจ้าแม่นอยู่
ให้ไปเชิญคุณหมออยู่อนามัยหรืออยู่ไสก็ได้ คันสมมุติเพิ่นบ่มาเฮาก็ใส่ซองให้เพิ่นซะ
อืม
เพื่อความกระจ่างเพื่อความโปร่งใส
แม่นอยู่
อย่าให้มันมีแนวของแนวค่าเพิ่นว่าปู่แก้วบอกอันนี้เว้าตามครูบาอาจารย์เพิ่นว่า
จ้า
ถ้าเฮาเฮ็ดจังซั่นได้ต่อไปคนก็บ่ได้เป็นขี้ปากผู้ใด บ่ได้เป็นคำครหาผู้ใดว่าเฮาคลอดอีหลีมียืนยันจากคุณหมอมาทำคลอดจังซี่แหมคะแม่
จ้า
บ่คลอดโรงพยาบาลก็แต่ก่อนสมัยแอดคลอดก็เขาเจ้าก็เคยไปหาคุณหมอมาทำคลอดอยู่บ้านเด้แม่นบ่แม่เนาะเพราะว่ามัน บางเทื่อเดินทางบ่ไปสะดวกเฮาก็ไปหาหมออยู่อนามัยมาทำคลอดอยู่เรือนเฮามีเด้เนาะแม่เนาะสมัยก่อนเนาะค่ะบ่ได้ไปโรงพยาบาลค่ะ
นี่นี่สมัยตะกี้
นั่นล่ะเพิ่นก็ว่าก็สิได้กระแจ้งแก่ใจคนก็สิบ่ครหาเฮาได้จังซี่นะแม่คือว่าเฮ็ดหยังให้มันปลอดโปร่งโลดจังซี่นะเพิ่นว่า
จ้า
บ่ส่งให้แม่
นั่นล่ะ เอาบัดนี้
งามบ่
คุณแม่ก็ สุขภาพก็แข็งแรงขึ้นเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะก็ดีใจนำเด้อแม่เด้อจังใดก็ได้ค่ะ
จ้า
จังใดก็ฝากคนน้อยๆไว้นำเด้อข้างๆหั่นอย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าล่าอย่าไล่
บ่มีที่มีปลาต้องโทษแต่ว่าท่านได้แจ้งผลลังมือ
ว่าถ้าว่าได้แก่ ค่ะบัดนี้แม่พ่องก็สิขออนุญาตขอฮานอยฝาก FC ได้เด้อลูกเด้อ ค่ะซอยน้องได้เพิ่นตอนนี้ก็คือฮานอยนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
ค่ะยามใดน้องเพิ่นเปิดเป็นทางการค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ เปิดเป็นทางการนี่คือรักษา
ขอหาหน่อย
บ่แม่นว่ารักษาเด้อค่ะพี่น้องค่ะปรึกษาเนาะค่ะเนาะ
มันบ่ได้ใส่เงินบ่
มีหยังก็มาถามเพิ่นได้ค่ะคันเพิ่นเปิดแล้ว
คันหาบ่มีเงินหาวะ บ่จั่งซี้ล่ะ
นั่นล่ะเอาขอแม่พระโชคขอเนี่ยแม่พระโชคนะ
เอา บ่มีเงินหามันบ่
บ่ล่ะขันหากับขันหาดอกไม้หาเทียนหานี่ล่ะ
เอา บ่ ขอหน้าน้อยกับ
สินใส่
สินชัยแล้วมื้อนี้ฝากก่อน FC ลูก สา
เจนตานุคุตตะขยะคุณนุสนุคุตตะขปายุคุณสนุคุตตะขปายุคุณสนุคุณนาคมายาคุณนาคายาคุณนุสนุคุณนุสนุคุณนุสรูครูครูอยู่คนุสลีคุณนุสนุคุณนาคายาคุณนุสนุคุณนาคมายาคุณนาคายาคุณนุสนุคุตตะขยาคุณนุสนุคุณนุอยู่คารุสลีคุลีคลีคนุสรูคุณนุสรูครูครู
ธุ
นาหน่อยเยี่ยมนะครับอีแม่ครับผม
อันเคยให้นั่นล่ะลูกเคยให้อันใดก็ขออันนั้นล่ะค่ะหน่อยเพราะว่าพระเจ้าซื้อเป็นแล้วนะเพราะพระเจ้าซื้อ
ละคนนะคายกุนุสรุคุณนะคายกุนุสนุคุณนะคปายุกุนสนุคุณนะคปายิกินสรีคลีคุลีคลีคุลีคลียูคนุสรุคุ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 รุยูคนุสนุคุณนะคายกุนุสนุคุณนะคายกุนุสนุคุณนายาคุณนะคปายิกินตาลีคุนิสรีคุนิสรีคลีคลียูคนุสนุคุนุสรุคุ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 รุยูคนุสนุคุณนะคายกุนุสนุคุณนะคายายูคนุสนุคุณนะคายากุนุสนุคุณนาคมายาคุณนาคายากุนุสนุคุนุสรุคุรุคุรุยูคนุสลีคุลีคลีคุนิสลีคลีคนายูคนุสนุคุณนาคายากุนุสนุคุณนาคมายาคุณนาคายากุนุสนุคุนุสรุคุรุคุรุยูคนุสลีคุลีคลีคนุคุณนาคายาคนาคุณยาคปายาคุณนาคายากุนุสนุคุนุสรุคุรุคุรุยูคนุสลีคุลีคลีคลีคุลีคลีคลียูคนุสนุคุณนาคายากุนุสนุคุณนาคมายาคุณนาคปายิกินตาลีคุณนุสรุคุณนุสรุคุรุคุรุยูคนุสลีคณีคุณนิตาลีคณีตานีคณีคนา
สวัสดีค่ะ
ยูคนุสนุคุณนาคปายิคุณสนุคุณนาคปายุคุณสนุคุณนายูคนุสรุคุณนุสรุคุรุคุรุยูคนุสนุคุณนาคปายุคุณสนุคุณนาคปายูคนุสนุคุณนาคปายิกินตาลีคุลี
ค่ะ สา
สาธุ
ผม
สาธุ เอาพี่น้อง FC หน้าน้อยมือนี้ของน้องสินชัยค่ะ
เพิ่นเลยแปลสภาพใหม่นะ เอาตัวนั้น
แต่นั้นสินใส่จะออกจากหลักแม่พูดเด้อครับ
ครับ
ยาตานุกุตตะกะละ
สาธุสาธ
สาธ
ตานีตานีตานี
ุ
ุ
ตานีตวนะครับปลาปลา
เดี๋ยวปิ้นอีกสองตัวกันลูก
83 49
49บ่
8ยังเกาะ
อันสามตัวนั่นก็เอาไม่ดูลูก 863 863กับ49 ค่ะ
863 49
หน้าหน่อยวันนี้นะคะ
วันนี้วันที่12
ค่ะ12 มิย65ค่ะ นานอยของน้องสินชัยค่ะ สองตัว49สามตัว863พี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ค่ะฮานอยวันนี้นะคะ12เดือน6 65 พี่น้องค่ะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
863กับ49ค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของน้องสินชัยหรือว่าน้องหนูดีฮานอยวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับมือแรง FC ท่านใดลงทุนก็ขอให้เฮงเฮงปังปังๆกันสุขูสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ